สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเรียนป.บัณฑิตวิชาชีพครูนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะมาดูแนวทางในการเตรียมตัวสอบนะว่าเขาออกอะไรบ้างนะคะทีนี้ ใครที่กำลังดูในช่อง YouTube อยู่นะคะหากใครสนใจนะคะในการคอร์สติวนะคะเตรียมตัวสอบเข้าเรียนป.บัณฑิตวิชาชีพครูหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะไม่มีเพจไหนที่ติวสอบเข้าเรียนป.บัณฑิตนะคะยกเว้นที่นี่เลยนะคะเพจครูน้ำติวสอบป.บัณฑิตหรือเพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะคะหากใครสนใจคอร์สติวป.บัณฑิตนะคะราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนจะได้ไฟล์ไดรฟ์นะคะไฟล์ไดรฟ์รวมแนวข้อสอบแต่ละมอนะคะบางมอเนาะแล้วก็มีชีตสรุปนะคะเอกสาร พี ดี เอฟ สรุป เนื้อหานะคะสำหรับเตรียมตัวสอบป.บัณฑิตวิชาชีพครูจะเป็นวิชาชีพครูนะคะแล้วก็จะมีติวในบางมอนะคะสำหรับใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเนาะซึ่งหลายคนเนี่ย กลุ่มก่อนหน้านี้ก็คือจะลงเป็นเอกสารในเป็นไฟล์ที่หลายคนหายากปีนี้นะคะน้ำรวมเป็นไฟล์ไดรฟ์ให้แล้วนะคะ จะส่งไฟล์ไดรฟ์ให้ทางช่องแชทเลยนะคะก็ใครได้ไฟล์ไดรฟ์ไปก็กดโหลดได้เลยนะคะที่นี่เรามาดูในกลุ่มว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้นะคะเป็นคอร์สติวเข้าเรียนป.บัณฑิตวิชาชีพครูนะเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ปี สองพันสิบแปดถึงหกสิบเก้า นะคะก็ไปกดที่ปุ่มแนะนำนะคะปุ่มแนะนำก็จะเป็นสารบัญแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสารบัญติวสอบนะคะโดยน้ำก็จะมาแปะเนื้อหาโดยจะมีไลฟ์ด้วยนะคะซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าไลฟ์เนี่ยเวลามาดูย้อนหลัง หลังหนึ่งเดือนมันจะลบนะคะน้ำก็เลยลงเป็น YouTube ให้เพื่อให้สมาชิกได้มาทบทวนย้อนหลังได้สำหรับใครที่ไม่ได้เข้า Drive นะคะแล้วก็จะเป็นไฟล์ Drive เอกสารส่งให้แบบนี้เลยนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นแนวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีตสรุปนะคะเอกสารสรุปนะคะสองร้อยหนึ่งหน้าเนาะเชื่อว่าใครอ่านจบเนี่ยก็ มีแนวทางในการเตรียมทดสอบคือมั่นใจในการที่จะเข้าห้องสอบใบใบประกอบ <laughs> ป.บัณฑิตวิชาชีพครูแน่นอนเลยนะคะก็จะแยก เป็นบทไว้ให้ก็จะมีบทเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะคะใบประกอบวิชาชีพครูบทเกี่ยวกับกฎหมายนะคะกฎหมายเกี่ยวกับที่เน้นให้ออกสอบนะคะแล้วก็จะมีบทการวัดประเมินผลนะคะอันนี้มาตรฐานวิชาชีพครูและจรรยาบรรณติวไปแล้วด้วยนี่สำคัญมากนะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ บทการวัดประเมินผลนะคะบทจิตวิทยาสำหรับครูนะคะอันนี้ก็จะสรุปไปให้เรียบร้อยอันนี้คุณธรรมจริยธรรมยังมีออกนะสำหรับป.บัณฑิตนะคะอันนี้สรุปให้เรียบร้อยแล้วคุณครูสามารถไปอ่านทบทวนได้เลยมีแนวข้อสอบให้เนาะอ่าแล้วก็จะมีบทวิจัยบทประเมินผลเศรษฐกิจพอเพียง นะคะครบทุกบทสำหรับวิชาชีพครูเลยนะคะอันนี้จะเป็นชีตสรุปสองร้อยหนึ่งหน้าแล้วก็จะมีแนวนะคะสำหรับราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็มีให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในคอร์สของเรานะใครสนใจก็สอบถามไปที่สำหรับใครสนใจก็สอบถามไปที่เพจครูน้ำติวสอบป.บัณฑิตได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดู แนวทางนะคะ มาดูว่าแนวทางสำหรับใครที่เตรียมตัวสอบป.บัณฑิตนะคะ ราชภัฏสุราษฎร์ธานีมีออกอะไรบ้างนะคะ คณิตศาสตร์ก็มีออกอนุกรมนะคะ มีออกอนุกรม อนุกรมจะออกแค่ข้อเดียวเนาะ ออกทุกสนามเลยไม่ว่ามไหนนะสำหรับอนุกรมนะคะ แล้วก็มีออกเกี่ยวกับคำนวณเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าคำนวณเปอร์เซ็นต์อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไอ้สี่เหลี่ยมตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคำนวณเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆ สูตรพื้นที่ครูต้องจำไปสำหรับวิชาคณิตศาสตร์เนาะประมาณไม่เกินสิบข้อนะคะ แล้วก็หลักธรรมกัลยาณมิตรธรรมเจ็ดต้องจำให้ได้นะในชีตสรุปมีนะคะ ออกเกี่ยวกับหลักธรรมออกอุปมาอุปไมยช้อนส้อม <laughs> ช้อนกับส้อมเลือกอะไรเอ่ยช้อนคู่กับส้อมมันถึงจะใช้ได้ช้อนอย่างเดียวใช้ไม่ได้ไอช้อนอย่างเดียวใช้ได้แต่ว่าส้อมอย่างเดียวใช้ไม่ได้เพราะช้อนต้องคู่กับส้อมบ้านกับตึกมันเป็นคำที่ลักษณะคล้ายกันก็เลยไม่ถูกข้อนี้ก็เลยต้องตอบ ครกกับสากเนาะครกกับสากนะคะ โอเคสักครู่หนึ่งโอเคอันนี้ก็จะเป็นชีตสรุปข้างหน้าจะเป็นชีตสรุปให้เอกสารจะลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในคอร์สนะคะ อ่าทีนี้มาดูทางไหนแล้วเมื่อกี้อันนี้ก็จะมีคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยนะคะแล้วก็ออกกับหลักธรรมที่คุณต้องดูไปก็คือพรหมวิหารสี่ต้องจำไปกัลยาณมิตรธรรมเจ็ดต้องจำไปนะ อ่าว่าอุปไมยมีบ้างนะคะครกสากมันใช้คู่กันนั่นเองนะคะ อ่าโอเคต่อไปนะคะเจ้าภาพโอลิมปิกนะตอนปีนั้นก็คือกรุงปารีสนะตอนปีหกเจ็ดก็คือเขาจะออกเกี่ยวกับ สถานการณ์ทั่วไปปัจจุบันด้วยนะไม่แน่อาจจะออกข่าวเกี่ยวกับที่มีปัญหากับเขมรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องดูข่าวสารปัจจุบันเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ แล้วก็ออกเกี่ยวกับการจัดการศึกษาใช่ไหมคะการ จัดการศึกษาแบ่งเป็น สามอย่างก็คือมีในระบบนอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัยนอกโรงเรียนไม่ใช่เนาะ นะคะแล้วก็จะถามเกี่ยวกับใครบ้างต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูนะคะใครบ้างไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูอันนี้ได้ติวไปแล้วนะคะก็คือ คนที่ต้องมีใบประกอบนะคะข้อนี้ก็คือต้องตอบคุณครู คุณครูโรงเรียนมัธยมนะคะคุณครูโรงเรียน ในระบบต้องมีนะคะอาจารย์ระดับมหาลัยไม่ต้องมีก็ได้นักศึกษาฝึกสอนไม่ต้องมีก็ได้นะครูผู้สอนตามศูนย์การเรียนตามศูนย์อัธยาศัยไม่ต้องมีก็ได้นะคะ ต่อไป วิชาชีพครูออกเยอะนะวิชาชีพครูออกเยอะก็คือจะเป็นประมาณลักษณะที่วัดแววความเป็นครูความรู้ทั่วไปนะคะเขาถามเกี่ยวกับเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพนะข้อนี้ ข้อที่หนึ่งใช้เวลาว่างเตรียมแผนอันนี้ถูกต้องเลยนะคะข้อที่สองใช้เวลาว่างสอนคณิตศาสตร์ข้อหนึ่งกับข้อสองมีแนวโน้มที่จะตอบได้ทั้งสองเลยแต่ว่าถ้าให้เลือกทั้งมันต้องเลือกใช่ไหมเหมือนข้อสองอ่ะถ้าสมมุติข้อนี้ใช้เวลาว่างในตอนเย็นสอนวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าสอนเพิ่มเติม มีแนวโน้มที่จะตอบข้อที่สองมากกว่า แต่อันนี้ใช้คำว่าโดยรับค่าตอบแทน มันก็จะ มุ่งเป้าไปที่คุณครูทำเพื่อค่าตอบแทนไหมถึงแม้ว่าจะแค่ไม่กี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ มีแนวโน้มว่าข้อหนึ่งจะชัดเจนกว่า ต้องตอบว่าใช้เวลาว่างในการเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้เวลาว่างในการพัฒนาเทคนิคการสอนใหม่ๆ ใช้เวลาว่างในการเตรียมสื่อการสอน อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ ส่วนข้อที่สาม ศึกษาป.เอกเพื่อเปลี่ยนสถานะไปสอนในมหาวิทยาลัย แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นคุณครูสอนมัธยมใช่ไหมพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปที่ระดับที่สูงกว่า อันนี้ก็จะไม่สอดคล้องนะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะเขาก็จะถามถึงเกี่ยวกับการศึกษาตลอดชีวิตเนาะการศึกษาตลอดชีวิตอ่า long life learning ใช่ไหมคะก็ ออกบ่อยมากเหมือนกันการศึกษาตลอดชีวิตเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นเกี่ยวกับการศึกษาตลอดชีวิตนั่นเองนะคะเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อส่งเสริมพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงชีวิตนะคะตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะเห็นไหมว่าไม่ยากนะถ้าเรามีแนวทางในการเตรียมตัวสอบเราก็จะได้อ่านตรงจุดแล้วก็เก็บคะแนนได้เยอะนะปีที่แล้วเนี่ยอ่า อ่า เขาเรียกว่านะสมาชิกคอร์สเนี่ยก็ได้แบบเออใช่มาบอกคุณคุณน้ำขอบคุณแนวข้อสอบมากเลยนะใช้เป็นแนวทางได้เยอะเลยนะคะอย่างน้อยๆถึงแม้ว่าไม่ได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณครูสามารถใช้เป็นแนวทางได้ใช้ฝึกได้แต่ละปีอาจจะออกไม่เหมือนกันแตกต่างกันบ้างแต่สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะคะที่สำคัญการที่เรารู้แนวข้อสอบนะคะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะวางแผนการทำได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทำทำข้อสอบไม่ตื่นข้อสอบนะคะแล้วก็อ่านได้ตรงจุดนั่นเองนะคะนอกจากที่เราจะอ่านสรุปเนื้อหาไปแล้วสิ่งที่สำคัญหรืออาวุธที่สำคัญเลยคือการฝึกข้อสอบนะฝึกข้อสอบซึ่งได้บอกสมาชิกในคอร์สไปแล้วว่าไม่ให้ฝึกแค่มอตัวเองนะไม่ให้ฝึกแค่มอตัวเองนะคะให้ฝึกหลายๆมอที่น้ำได้ลงแนวทางในการเตรียมตัวสอบไปให้และซึ่งลงเป็นไฟล์ได้คุณครูสะดวกมากในการที่คุณครูจะกดโหลดปริ้นไปได้เลยนะไม่สามารถทำมาให้ไฟล์เดียวเนื่องจากมันมันหลายหน้าแล้วก็ถ้าทำใน Canva เนี่ยมันจะหนักนะคะเพราะว่ามันเป็นรูปภาพด้วย จึงจำส่งเป็นไฟล์ไดรฟ์ให้ให้ครูเสียเวลาสักนิดนึงในการกด โหลดแต่ละไฟล์ให้นะคะแล้วก็มานั่งทำนะคะนั่งทำซึ่งเชื่อว่าใครที่ผ่านข้อสอบหลายๆข้อเนี่ยจะทำให้คุณคุณเนี่ย คุ้นชินกับข้อสอบนะฝึกประสบการณ์มากขึ้นทำข้อสอบได้เร็วขึ้นแล้วก็อ่านได้ตรงจุดนั่นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็ออกเกี่ยวกับการคำนวณนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมเนาะพื้นที่สี่เหลี่ยมอันนี้ได้ได้เฉลยไปให้แล้วนะคะจรรยาบรรณวิชาชีพครูออกแน่นอน หนึ่งร้อยเป ปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ต้องมีหนึ่งข้อนะ จรรยาบรรณมีห้าจรรยาห้าด้านนะคะ จรรยาบรรณต่อตนเอง จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อสังคมนะ แต่จรรยาบรรณต่อผู้อื่นไม่มีนะคะ อันนี้จรรยาบรรณต่อตนเอง จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ มีอีกอันนึงก็คือ จรรยาบรรณต่อ ผู้ ต่อวิชาชีพ แล้วก็จรรยาบรรณต่อสังคม จรรยาบรรณต่อสังคมนะคะ ต่อไปหากท่านเป็นครูประจำชั้น พบว่านักเรียนผลการเรียนแย่ลง ซึมเศร้าทำยังไง ข้อนี้หลายคนอาจจะตอบข้อหนึ่งเรียกมาพบและให้คำแนะนำแต่เนื่องจากมีคำว่าภาวะซึมเศร้า ถ้าไม่มีคำว่าภาวะซึมเศร้าผลการเรียนแย่ลงตอบข้อที่หนึ่งได้นะคะ เพราะว่าเออเราเป็นครูที่ปรึกษาเราเป็นครูขั้นแรกที่จะต้องให้คำแนะนำแต่ข้อนี้มีภาวะซึมเศร้า ซึ่งหากเราภาวะซึมเศร้าเป็นภาวะทางจิตใจอาจต้องใช้ผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความรู้หรือว่ามีแนวทางจัดการที่มากกว่าเราควรที่จะเป็นครูฝ่ายแนะแนวนะคะ อันนี้ควรที่จะแจ้งครูฝ่ายแนะแนวให้ทราบเพื่อที่เขาจะได้ดำเนินการวางแผนนะคะ วิเคราะห์ พฤติกรรมผู้เรียนเพื่อหาแนวทางแก้ไขได้ดีมากกว่าคุณครูประจำชั้นนะเพราะว่าเขาจะมี แนวทางหรือว่าความรู้ในด้านนี้ที่มากกว่าเราตอบข้อที่สี่นะคะ ต่อไปอ่าเขาจะเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลแนะนำให้ดูแนวข้อสอบนะคะใบประกอบวิชาชีพครูเสริมไปด้วยนะคะ อันนี้คุณครูสามารถดูเสริมได้อันนี้นะคะ ก็จะออกเกี่ยวกับคุณธรรมนะคะ จูงคนแก่ข้ามถนนนะคะ อ่าจูงคนแก่ข้ามถนนเป็นข้อไหนเอ่ย ช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ตอบข้อที่สองนะคะ พระบรมราชวาทข่มใจหมายถึงการรู้สึกอะไรคะ ฝึกใจตนเองเนาะ แล้วก็ออกเกี่ยวกับวัดแววความเป็นครูนะคะเอกสารน่าอ่านด้วยชุดนี้ตั้งใจทำนะทำนานมากไม่เสร็จสักที <laughs> และนี่เดี๋ยวจะลงให้ในคอร์สนะคะ ลงให้ในคอร์สดูวันนี้ไม่เกินประมาณเที่ยงนะคะ แต่ว่าหน้าเพจลงไปแล้วนะ ใครที่อยู่หน้าเพจก็แชร์ได้เลยนะ แชร์ได้เลยนะคะ นี่ก็คือเป็นแนวทางนะเพื่อเตรียมตรวจสอบนะคะ มีหลายข้ออยู่เหมือนกัน เพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางฝึกได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่สนใจนะคะ แนวข้อสอบหรือว่าแนวทางการเตรียมตรวจสอบเข้าเรียนป.บัณฑิต หรืออยากจะติวเนื้อหา หรืออยากจะได้ชี้สรุปเอกสารสรุปแนวทางเตรียมตรวจสอบเข้าเรียนป.บัณฑิตนะคะ สอบถามมาที่เพจครูน้ำติวสอบป.บัณฑิต หรือกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูน้ำก็ขอลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ